และแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมครับ MamMoth YTJ ครับอยู่กับเกม Cabal เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะพาไปทัวร์ดันนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ จะเป็นดันบอลส้มนะครับในจำนวน สองร้อย รอบครับปรบมือ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูราคาของก่อนละกันนะครับ ว่าราคาตอนนี้ของ craft หรือว่าเศษ craft เนี่ยบอลส้มนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาของ craft นะครับเศษ craft สำหรับบอลส้มนะครับ ก็อยู่ที่อันละ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองนะครับว่าไม่เกิน ห้าสิบสอง ครับตอนนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อไป สามสิบสี่ อันก่อนนะครับ ผมจะตีไปอันละ ห้าสิบสอง เจมแล้วกันนะครับ ต้นทุนเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมจึงต้องลงนะครับบอลส้มนะครับสำหรับเจมที่เราใช้ไปนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เจมนะครับสำหรับ สองร้อย รอบเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บอลส้มนะครับ ของมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ เราต้องไปดูของด้วยนะครับ แต่ผมขอพาไป craft ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ craft มาทีละหนึ่งร้อยรอบแล้วกันนะครับ โอเคเราไป craft กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ craft ไปแล้วครับหนึ่งร้อยอันครับพอเรา craft ไปหนึ่งร้อยอันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกตอนนี้นะครับทำไมถึงเลือกลงบอลส้มนะครับ ทั้งที่ของมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจดึงดูดที่เราจะเอาไปลงใช่ไหมครับที่ผมเลือกลงบอลส้มนะครับ เพราะว่ายอดเงินจำนวนเงินอันนี้เลยครับหลักๆก็จะเป็นตรงนี้เลยครับก็คือรอบหนึ่งนะครับ มันจะได้อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ ในขณะที่ เราใช้เศษ craft หรือว่าของ craft เนี่ยเราเสียไปที่ห้าแสนนะครับก็คือเราลงรอบหนึ่งครับ เราจะได้เงินมาที่ห้าแสนครับกำไรตรงนี้เราได้ละห้าแสน ห้าแสนทองนะครับ ส่วน item นะครับ item มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหรูหรามากมายนะครับ แต่ก็เรายังได้ลุ้นนะครับ ก็คือเจาะเป็นเจาะไฮนะครับ แล้วก็จะมีพวกมอไซค์นะครับ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็บุญ แล้วก็เป็นบูอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันพอได้ลุ้นมากมายนะครับ ก็จะมีลุ้นแค่ไม่กี่อย่างคือก็เป็นอีกหนึ่งดันนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ คนที่พลังนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายครับคือเราไม่ได้ แบบพลังสี่ห้าแสนเหมือนแบบพวกคนโหดเขานะครับเราก็หรือไม่อาจจะมีตัวเด็กนะครับใครอาจจะมีตัวเล็กตัวน้อยนะครับ พลังสักสามแสนนะครับสักสามแสนประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาลงดันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ กับเจมที่เราเสียไปนะครับ เราใช้เจมไปทั้งหมดนะครับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจมนะครับ แล้วก็ใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดนะครับ เงินทองตรงนี้นะครับ ผมใช้ไปทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยรอบนะครับ เราใช้ไปห้าสิบล้านนะครับ
เป็นล้านเลยอะพี่
ถ้าสองร้อยรอบก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยล้านนะครับแต่ถ้าเกิดเราลงครบนะครับสองร้อยรอบเราจะได้เงินเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยล้านนะครับก็ถ้าเกิดตัวที่มันแบบโหดๆหน่อยนะครับแบบลงไวๆหน่อยนะครับก็วันหนึ่งมันอาจจะจบไวและอาจจะได้เยอะนะครับจำนวนเงินตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครมีตัวตัวเด็กเนี่ยแล้วพลังแบบเยอะๆหน่อยนะครับจบ ดันไวๆหน่อยนะครับวันหนึ่งมันก็ได้หลายบาทนะครับเราลงแล้วเราเอาตรงนี้นะครับทองตรงนี้เอาไปซื้อเอาไปซื้อนะครับเป็นทองขายนะครับเนี่ยเป็นเงินนะครับสองร้อยยี่สิบล้านนะครับตอนนี้ก็ไปขายกันอยู่นะครับก็กี่บาทวะอันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม เจมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีราคาอยู่นะครับก็ดีกว่าเอาไปลงดันที่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับบางดันนะครับสำหรับคนที่มันแบบพลังไม่ได้เยอะมากนะครับมันอาจจะไปลงพวกร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบผมก็บอกว่ามันไม่ได้บอกว่ามันไม่คุ้มนะครับคือมันคุ้มอยู่นะครับร้อยสามสิบแต่จำนวนเงินที่ได้นะครับมันไม่เหมือนกับดันร้อยสามสิบห้านะครับก็คือบอลส้มเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าร้อยสามสิบเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่นะครับ ร้อยสามสิบนะครับมันจะอยู่ที่เจ็ดแสนนะครับแต่ของ craft ที่มันต้อง craft นะครับก็เจ็ดชิ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องกลับไปดูดูว่าห้าชิ้นเนี่ยส่วน item นะครับมันค่อนข้างที่จะแบบได้ลุ้นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า item มันมีนะครับเจาะระดับสูงนะครับถ้าได้มาอันหนึ่งก็คือถือว่าคุ้มแล้วครับแล้วก็มีพวกอะไรต่างๆที่มันมีราคาเยอะนะครับแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะออกง่ายๆนะครับแล้วดันมันลงนานกว่าบอลส้มนะครับบอลส้มนี่สามารถที่จะเอาไปเอาไปลงแบบได้เรื่อยๆครับไปดูราคาของที่เราต้องค้าก่อนดีกว่าไอ้จำนวนหินน่ะร้อยสามสิบนะครับจำนวนหินอยู่ที่แปดก้อนนะครับก็คือใช้หินแปดก้อนนะครับลงรอบหนึ่งนะครับจะได้เงินเจ็ดแสนครับเผื่อเราขาดทุนไปแล้วหนึ่งแสนใช่ไหมครับถ้าเราลงอันนี้แต่มันก็จะได้พวกเศษอ่าพวกเศษย่อยนะครับเอามาขายเพิ่มเติมนะครับอาจจะไม่ขาดทุนนะครับอาจจะ เท่าทุนหรืออาจจะเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับสำหรับดันร้อยสามสิบเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ลงนะครับคือผมยังลงปกตินะครับแต่หลักๆเลยนะครับที่ผมจะหาเงินนะครับหาเงินอันนี้นะครับผมจะเอามาปั๊มนะครับก็คือดันส้มนะครับร้อยสามสิบห้านะครับตอนนี้ตัวเด็กผมทุกตัวนะครับผมจะลงดันส้มหมดเลยนะครับเพื่อที่จะหาเงินนะครับเอาไปอันนี้ไปขายนะครับหรือไม่ก็เราได้ลุ้นนะครับเพราะว่าบอลส้มนะครับผมจบผมจบดันก็ไวพอสมควรนะครับไม่ได้นานแบบร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบเนี่ยโคตรนานเลย พลังผมก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่มันเหมือนดันมันไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับแล้วก็ลงได้ ชิวๆเลย ชิวๆเหมือนตะหลิวตู้ลมเลยโอเคครับก็มีอธิบายประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ใครจะยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับผมตอนนี้นะครับเงินสำคัญสุดแล้วครับเงินทองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยนะครับสองร้อยรอบ
Let's go!
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูผลตอบแทนที่เราลงไปทั้งหมด สองร้อย รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋ากันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ จริงๆที่ลุ้นไว้ก็ มากกว่านี้นะครับ แต่มันผลลัพธ์ไม่ค่อยได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ เราก็จะมาดูตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ แรกๆเลยก็จะมีพวกหัวนะครับ หัวก็น่าจะไม่มีราคาเท่าไหร่ อาจจะไม่ตีไปแล้วกันนะครับ จะมาดูใบพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีแองเจโลนะครับ อันละไม่กี่เจมนะครับ อันนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วกัน ถือว่าไม่คู่ควรนะครับ ต่อไปจะเป็น rune นะครับ Magic Attack นะครับ อันนี้ค่อนข้างมีราคาอยู่นะครับ แต่เราไปดูราคากันดีกว่าครับ rune Magic Attack ตอนนี้ rune Magic Attack ก็ราคาอยู่ที่อันละสามร้อย gem นะครับ เราได้มากี่อันนะครับเมื่อกี้นี้ เราได้มาทั้งหมดสามอันนะครับ เราก็จะตีไปเลยแล้วกันนะครับสามอันก็จะอยู่ที่เก้าร้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น rune Attack นะครับ rune Attack ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ราคาเท่ากันครับสามร้อยนะครับสำหรับภาษีนะครับ เดี๋ยวผมไปลบออกที่หลังแล้วกันนะครับ ต่อไปหน้าที่สองนะครับ ก็จะได้สร้อยตัวนี้มานะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้า gem ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะ เข็มขัดครับ เราได้มาสี่อันนะครับ ก็จะเป็นเข็มขัดแดมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับว่าเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบครับ ผมตีไปแปดสิบเลยแล้วกันนะครับ อันนี้แป๊บเดียวก็ออกครับ เราจะบวกไปอีกสามร้อยยี่สิบ gem นะครับ เพราะว่าผมจะไปลบเองนะครับสำหรับภาษีตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเข็มขัดเหมือนกันนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาแล้วกันครับ อันละเจ็ดสิบห้า gem ครับ ได้มาสามอันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวกสร้อยตัวนี้นะครับ เราจะไม่ได้บวกเพิ่มไปนะครับ เพราะว่าราคามันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับอีรีนาหรือเปล่าครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หกร้อยครับ อันละหกร้อย gem ครับ เราได้มาหนึ่งอันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไอตัวนี้มันน่าจะไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับ อ๋อได้มาร้อยนะครับ อันละร้อยยี่สิบแปด gem ครับ ก็ถือว่าพอได้ครับ แล้วก็จะได้พวกนี้มานะครับ ก็จะเป็นกำไลนะครับกำไลสามวงนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับสามวงนะครับ ก็จะมีอันแรกได้เป็น crit damage ห้านะครับ แล้วก็อแอมหนึ่งนะครับ ก็เป็น Attack นะครับเก้าอันที่สองจะเป็นช่อง crit damage หมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เต็มเท่าไหร่ครับ ก็เป็นสองห้าสองนะครับ แล้วก็วงที่สามนะครับ ก็เป็นแอมหนึ่งนะครับ แล้วก็ damage เจ็ดแล้วก็แอมสองครับ ผมจะตั้งราคาไปตามนี้เลยแล้วกันนะครับเก้าร้อย gem ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันราคาจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ผมขอบวกไปเก้าร้อย gem นะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เราจะตีเป็นราคาขั้นต่ำนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นราคาเฉลี่ยก็จริงนะครับ แต่ส่วนมากนี่ราคามันจะยึดที่ราคาขั้นต่ำนะครับ โอเคครับ ต่อไปวงที่สามครับ วงที่สามจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ส่วน buy off อะไรก็ไม่มีนะครับ ที่จะแบบ perfect โอเคครับ ช่องต่อไปครับ เรามาดูกันนะครับ เราได้เป็นกำไล fighter นะครับ อันละร้อยสิบแปด gem นะครับ แล้วพวกตรงนี้ผมจะไม่บวกเพิ่มไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ ได้ตัวนี้มานะครับอ่าเศษ craft นะครับเศษ craft ของร้อยสามสิบทั้งหมดหกอันนะครับแต่เพิ่งจะได้มาเพิ่มอีกอันหนึ่งตะกี้เลยตอนนี้ราคาอยู่ที่อันละเท่าไหร่อ่ะเศษ craft ตอนนี้อยู่ที่อันละเก้าสิบห้า gem นะครับเราได้มาหกอันนะครับเราก็จะบวกเพิ่มไปที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ gem ครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นกำไรนะครับกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ gem ครับบวกเพิ่มไปครับช่องถัดไปครับช่องถัดไปก็จะไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นหินนะครับของแร่อะไรก็ไม่ตกนะครับไม่มีออกเลยนะครับจำนวนสองร้อยรอบนะครับวันนี้ของแร่ไม่มีตกนอกจากหินครับหินนี่คือแร่สุดแล้วตอนนี้โอเคครับสำหรับของที่ผมได้มาใหม่ๆนะครับผมก็จะตั้งเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็จะให้ได้จำง่ายๆครับมาครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยแล้วกันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจะมีอันไหนบ้างนะครับจะเลื่อนมาจากข้างบนแล้วกันครับ สำหรับหินอวบนะครับก็ขั้นไฮนะครับสีน้ำเงินเราได้มาทั้งหมดเก้าสิบห้าก้อนครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ก้อนละแปด gem ครับเราก็จะบวกเพิ่มไปนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหินแดงนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอไล่ไปทีละช่องเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้งงด้วยหินแดงตรงนี้เป็นแปดสิบสามนะครับ แปดสิบสามก้อนนะครับตอนนี้ราคาหินแดงอยู่ที่สิบเจ็ด gem ครับเราก็จะบวกไปนะครับบวกไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด gem ครับต่อไปครับจะเป็นหินขาวนะครับ เราได้มาหนึ่งร้อยก้อนนะครับตรงนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่จะบวกไปราคาปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับก้อนละสามสิบเก้า gem ครับบวกหนึ่งร้อยครับไอ้คูณหนึ่งร้อยครับบวกเพิ่มไป สามพันเก้าร้อย ครับต่อไปจะเป็นหินแดงนะครับอีกหนึ่งร้อยก้อนครับก็บวกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย gem ครับต่อไปจะเป็นหินออฟอีกนะครับห้าสิบก้อนนะครับหินขาวนะครับบวกไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครับแล้วก็จะมีหินขาวอีกหนึ่งร้อยก้อนนะครับบวกไป สามพันเก้าร้อย gem ครับแล้วก็จะมีหินออฟนะครับหนึ่งร้อยก้อนนะครับนี่จะเป็นหินออฟขาวนะครับราคาอยู่ที่เก้า gem ครับตีไปสิบ gem เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเก้า gem มันมีน้อยมากครับบวกไปอีก หนึ่งพัน ครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ได้ยอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับราคาเศษครับของเรานะครับเราบวกไว้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน gem นะครับผลตอบแทนเรานะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด gem นะครับอันนี้ยังไม่ได้ลบเปอร์เซ็นต์นะครับลบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้ผลตอบแทนอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด gem นะครับ เราจะลบต้นทุนไปนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย gem ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะได้กำไรอยู่ที่ แปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด gem ครับแล้วก็จะได้เงินตัวนี้มาด้วยนะครับอีกหนึ่งร้อย เอ็ม ครับถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับสำหรับดันบอลส้มนะครับใช้เวลาลงไปประมาณสักวันกว่าๆนะครับก็ถือว่าไม่นานมากนะครับก็ไวกว่าดันหนึ่งร้อยสามสิบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าดันหนึ่งร้อยสามสิบผมเนี่ยรู้สึกว่าจะลงนานพอสมควรนะครับแต่บอลส้มใช้เวลาลงไปไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมานะครับ แปดพัน สองร้อยยี่สิบเอ็ด เจมนะครับ ก็ใครดูจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ เผื่อมีคลิปอะไรดีๆนะครับ ก็จะมาแนะนำกันนะครับ หรือว่ามีอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์แชร์แบ่งปันกันด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามีกำไรนะครับ เราก็จะแจกคนดูนะครับ อีก ห้าพัน เจมนะครับสำหรับแชทแรกนะครับ ที่เด้งมาหาผมเท่านั้นนะครับ สามารถทักมาหาผมนะครับ ในเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นเปลี่ยนชื่ออีกแล้วสินะนะครับ หรือว่าในเพจนะครับ ก็เป็น MamMoth YTJ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ตอบไปไว้หน่อยก็จะเป็นเป็น Facebook นะครับ เพจอาจจะไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยเข้าเพจเท่าไหร่ครับสำหรับการทักมานะครับ ก็ทักมาแจ้งนะครับว่าราคาต้นทุนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ผมลงดันไป สองร้อย รอบเนี่ย ต้นทุนผมอยู่กี่เจมนะครับ คนแรกนะครับ ทักมาหาผมนะครับ แจ้งยอดแล้วก็สามารถตั้งของได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าของขึ้นเมื่อไหร่ครับ ผมก็สามารถดึงให้ได้ทันทีเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ